สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นมหามงคล วัดห้วยมงคล เนื้อชินเงิน ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ก็นำเอาพระหลวงพ่อทวด พิมพ์ใหญ่เนื้อชินเงินหล่อโบราณของวัดห้วยมงคล ออกเมื่อปีพ.ศ. 2548 นำมาให้ได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ สำหรับเนื้อชินเงินนะครับ ก็จะเป็นเนื้อโลหะนะครับที่ประกอบด้วยเนื้อดีบุก เนื้อตะกั่วแล้วก็เนื้อปรอทนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ สำหรับเนื้อชินเงิน ความสว่างที่เกิดขึ้นถ้ามีเนื้อดีบุกผสมเยอะก็จะมีความสว่างมากนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดมิติความหนาของ พิมพ์พระก็จะมองเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกนูนตาทั้งสองข้างเป็นหลุมเป็นร่องลึกนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างลักษณะมิติความหนาของ ปลายคางลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งมนนูนนะครับ มิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิ มีลักษณะเป็นสันนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายเป็นสันนานูน ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนูน ลักษณะของฝ่าเท้าขวาเป็นสันนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนนูนนะครับ ที่ฐานขององค์พระฐานบัวคว่ำบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของ พิมพ์พระ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นมิติ ความหนาความลึกของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของผิวขององค์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับ ความคมชัดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดนะครับความคมชัดของ พิมพ์พระที่ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับพระหล่อนะครับพระแต่ละก็จะมีความคมชัดนะครับความสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะครับ เนื้อโลหะแต่ละเนื้อก็จะมี เสน่ห์นะครับมีความสวยงามแตกต่างกันไป แต่ละคนก็ชื่นชอบเนื้อโลหะแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ สังเกตที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ที่บริเวณเหนือไหล่ขวาขององค์พระนะครับก็จะมีโค้ดยันตัวนะนะครับ ก็จะเป็นโค้ดยันตัวนะนะครับที่ บริเวณเหนือไหล่ขวาขององค์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะเด่นของ พิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังของ องค์พระนะครับก็จะฝังด้วย แร่มหามงคลนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีโค้ดตัวย่อของวัดนะครับโค้ดตัวย่อวมคนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของ โค้ดตัวย่อวมคนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ โค้ดตัวย่อวมคภายในวงกลมนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็น รายละเอียดนะครับมิติความลึก ความคมชัดของ พิมพ์พระได้ชัดเจนนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ สังเกตที่บริเวณขอบด้านข้างขององค์พระ ก็จะมีร่องรอยการตกแต่งเอาเนื้อส่วนที่เกินออกไปนะครับสำหรับ พระหล่อนะ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็มีสมาธินะครับอยู่กับพิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวด พิมพ์เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อชินเงินหล่อโบราณของวัดห้วยมงคลนะครับออกเมื่อปีพ.ศ. 2548 นะครับ เป็นพิมพ์ที่แจกกรรมการนะครับจำนวนในการจัดสร้างก็อยู่ที่ 99 องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมเราชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ